ผ่านไปไม่ช้าพระพุทธองค์เสด็จมาอนุโมทนาวิมุตติธรรมมีพระสาวก ติดตามเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นงามตาสามเณรก็มาล้วนแต่สาวกอรหันต์ พระพุทธเจ้า หลายองค์ที่ทรงหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเยี่ยมเยือนพระอาจารย์มั่น คืนนี้องค์นี้คืนนั้นองค์นั้นเวียนกันทั้งพระสาวกของท่านพร้อมกันมาโมทนา ในพระโอวาทที่ประทานให้มาโดยส่วนใหญ่มีใจความว่าทราบว่าเธอพ้นทุกข์ อนันตทุกข์เหมือนลูกโซ่ที่ถูกทำลายจนพบทางสว่างไสวสิ้นเยื่อขาดใยภพชาติแห่งตน จากเรือนจำแห่งวัฏวนสิ้นสุดหลุดพ้นห่างไกล อันสัตว์ในโลกทั้งหลายล้วนพากันติดใจไม่คิดว่ายแหวกออกมา มัวเพลิดมัวเพลินอยู่ในกิเลสตัณหาเหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันคลาย เหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันหาย ธรรมของเรา ตถาคตเป็นเช่นยาถึงจะดีและมีคุณค่า แต่คนทั้งลากลับพากันเมินชนายแม้ยาจะดีเท่าไร ไม่มีช่วยได้ดอกนา คงเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยใหญ่นานาไรจุดหมายปลายทางเลยว่ามาสิ้นสุดตรงไหน ไม่ว่าตถาคตนี้จะมีเพิ่มอีกเท่าใดกิเลสตัณหาภายในใจคงไม่เหือดหายเที่ยงแท้แน่นอน ถ้าไม่รับธรรมช่วยถอดถอนแน่นอนสิ้นทางบรรเทา มี แต่นับวันอับเฉา เหมือนดังไฟแผดเผาเรารุมสุมอยู่ตลอดเวลา ตายเกิดมีทุ ติดมาก่อเป็นแผ่นมั่นคงแน่นหนาทั้งก่อกวนยั่วยวนทุกท่า เชื้อไฟกิเลสตัณหาพาลงพะวงเรื่อยมาอุราลงปลื้มลืมตนแม้นรับธรรมใส่กมลบำเพ็ญต้องพ้นทุกสักวัน แม้รับธรรมใส่กมลต้องหมดสิ้นทุกสักวัน อันนักปราชญ์ฉลาดอาถรรพ์ไม่นิ่งนอนเนิ่นนานดักดานหลงผิดติดจอดจม
เราตถาคตทราบว่า เธอพ้นโทษจากอนันตรทุกข์ในที่คุมขังแห่งเรือนจำของวัฏทุกข์ จึงได้มาเยี่ยมอนุโมทนา สัตว์โลกจำนวนมากไม่ค่อยมีผู้สนใจกับทุกข์ที่เป็นอยู่กับตัวตลอดมาว่าเป็นสิ่งที่ทรมานและเสียดแทงร่างกายจิตใจเพียงใด สัตว์โลกอาภัพเพราะโรคกิเลสตัณหาภายในใจเบียนเบียดเสียดแทง ทำให้เป็นทุกข์แบบไม่มีจุดหมายว่าจะหายได้เมื่อใด ที่นี่ เธอเห็นพระตถาคตอย่างแท้จริงแล้วไม่ใช่หรือ พระตถาคตแท้คืออะไร คือความบริสุทธิ์แห่งใจที่เธอเห็นแล้วนั่นแหละ ที่พระตถาคตมาในร่างนี้ มาในร่างแห่งสมมุติต่างหากเพราะพระตถาคต และพระอรหันต์อันแท้จริงไม่ใช่ร่างแบบที่มากันนี้ นี่เป็นเพียงเรือนร่างของตถาคตโดยทางสมมุติต่างหาก
พระอาจารย์มั่นกราบทูลว่า
ข้าพระองค์ทราบ พระตถาคตและพระสาวกอรหันต์อันแท้จริงไม่สงสัย ที่สงสัยคือ พระองค์ทั้งหลายกับพระสาวกท่านที่เสด็จไปด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ไม่มีส่วนสมมุติยังเหลืออยู่เลย แล้วเสด็จมาในร่างนี้ได้อย่างไร
พระพุทธเจ้าตรัสว่า
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง แม้มีความบริสุทธิ์ทางใจด้วยดีแล้ว แต่ยังครองร่างอันเป็นส่วนสมมุติอยู่ ฝ่ายอนุปาทิเสสนิพพาน ก็ต้องแสดงสมมุติตอบรับกัน คือต้องมาในร่างสมมุติซึ่งเป็นเครื่องใช้ชั่วคราวได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นอนุปาทิเสสนิพพานด้วยกันแล้ว ไม่มีส่วนสมมุติยังเหลืออยู่ ตถาคต ก็ไม่มีสมมุติอันใดมาแสดงเพื่ออะไรอีก ฉะนั้น การมาในร่างสมมุตินี้ จึงเพื่อสมมุติเท่านั้น ถ้าไม่มีสมมุติเสียอย่างเดียวก็หมดปัญหา พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงทราบเรื่องอดีตอนาคตก็ทรงถือเอานิมิตคือสมมุติอันดั้งเดิมของเรื่องนั้นๆเป็นเครื่องหมายให้ทราบ ดังที่เราตถาคต นำสาวกมาเยี่ยมเวลานี้ ก็จำต้องมาในรูปลักษณะอันเป็นสมมุติดั้งเดิม เพื่อผู้อื่นจะพอมีทางทราบได้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆพระอรหันต์องค์นั้นๆมีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นๆถ้าไม่มาในรูปลักษณะนี้แล้ว ผู้อื่นก็ไม่มีทางทราบได้ ผู้ทราบวิมุตติอย่างประจักษ์ใจแล้ว จึงไม่มีทางสงสัย เรื่องวิมุตติแสดงตัวออกต่อสมมุติในบางคราวที่ควรแก่กรณี และทรงตัวอยู่ตามสภาพเดิมของวิมุตติไม่แสดงอาการ ที่เธอถามเราตถาคตนั้น ถามด้วยความสงสัยหรือถามพอเป็นกริยาแห่งการสนทนากัน
ข้าพระองค์มิได้มีความสงสัย ทั้งสมมุติและวิมุตติของพระองค์ทั้งหลาย แต่ที่กราบทูลนั้น ก็เพื่อถวายความเคารพไปตามกิริยาแห่งสมมุติเท่านั้น แม้พระองค์กับพระสาวกจะเสด็จมาหรือไม่ ก็มิได้สงสัยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อันแท้จริงมีอยู่ณที่แห่งใด แต่เป็นความเชื่อประจักษ์ใจอยู่เสมอว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต อันแสดงว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ มิใช่ธรรมชาติอื่นใดจากที่บริสุทธิ์หมดจดจากสมมุติในลักษณะเดียวกันกับพระรัตนตรัย
พระพุทธเจ้าตรัสว่า
การที่เราตถาคตถามเธอ ก็มิได้ถามด้วยความเข้าใจว่าเธอมีความสงสัยแต่ถามเพื่อเป็นสัมโมทนียธรรมต่อกันเท่านั้น